ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้มดั้มซิ่งนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ อ่าพี่น้องเฮานะครับร่วมรับประทานอาหารเสร็จนะครับเพิ่นก็ให้หลวงตาท่านได้เคาะหัวให้เนาะ
ครับ
อ่ะ นี่ก็คือ ครับ เพิ่นก็ได้หลวงตาท่านได้เคาะหัวให้นะครับนี่ก็เรียงแถวกันเข้าไปนะครับเป็น อ่าช่วงๆไปนะครับ ครับก็จะเก็บบรรยากาศนะครับภาพบรรยากาศนะครับดีๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ระวังมือนะครับเด้อ <laughs>
เขาเด็ดตั้มล่มที่เดียวไปน่ะ
ครับ
เราไปกลางไอ้ไผอยู่นั่น
<laughs>
ไปเอาไป
มองนี้ก็ได้อยู่ครับมองนี้เห็นอยู่
นี่เราเปียกเรา
ครับคันฝนบ่ตกนะครับคาดว่าจะหลายกว่านี้นะครับพี่น้องเฮา <laughs> อันนี้ฝนตกก็ยังหลายอยู่นะครับหมองนั่งบ่พอกันเลยครับ
ผมคิดว่า โอ๊ย มื้อนี้เทิงวัน
ไป
วันทำงานนำ เทิงฝนตกนำ
ครับ
คน คนคงสิบ่หลายคิดว่า
<laughs>
เลย มาแล้ว โอ้ บ่แม่น
ตามมาจากไสครับเนี่ย
จากศรีสงคราม
อ๋อจากศรีสงครามนะครับพี่น้องนี่มาจากศรีสงคราม
โอ้ยเนี่ยมันแลน้ำตุนน่ะ มันบ่หาอยู่เนาะ
ตอนนี้นะครับคุณยายเพิ่นก็ได้แยกย้ายกันกลับส่วนหนึ่งแล้วนะครับนี่ หลังจาก
ค่ะ
อ่า
ยังไม่เจอเจ้าของ
รับประทานอาหารเสร็จนะครับให้หลวงตาท่านได้เคาะหัวให้นะครับ
รองเท้า
ไปไหมยาย
ใครจะให้หลวงตาเคาะหัวก็เข้าไปเลยนะ ผู้ใดจะให้หลวงตาเคาะหัวเข้าไปได้เลยนะคะเพิ่นกำลัง ตามทางบอก
ตาได้เคาะแล้วบ่ครับ หลวงตาเคาะให้แล้วบ่
ยังครับยัง โอ้ยอยู่ไสเนาะบ่ได้โอเค แต่แม่นบ่เข้าไปใกล้ เอาอายมาได้ยาย
อ่ะ โอ้นี่ครับเป็นน้องเป็นภาพที่สวยงามครับ เด็กๆไปให้หลวงตาท่านได้เคาะหัวให้หลวงตาท่านเมตตากับเด็กน้อย
สาธุก่อนสาธุครับก่อน ทุกครับ
ครับพี่น้องบางท่านเพิ่นก็เดินทางมาไกลนะครับพี่น้องเพื่อจะมากราบหลวงตานะครับ อ่า นะครับ สำหรับคลิปผมนะครับพี่น้องจะบ่ตัดบ่ต่อเด้อพี่น้อง ขอแจ้งพี่น้องไว้นะครับให้ทราบนะครับ บ่ตัดบ่ต่อนะครับ เป็น เน้นเป็นธรรมชาตินะครับพี่น้อง เสียงนกร้อง เสียงไก่ เสียงเป็ดนะครับ เป็นปกติ เป็นธรรมชาติ เสียงเด็กน้อยนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับพี่น้อง ให้ได้เป็นธรรมชาตินะครับ บ่ตัดบ่ต่อนะครับ เอาแบบเป็นความจริงนะครับ ลงให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งนะครับ ได้รับชมนะครับ บ่ตัดบ่ต่อ บ่ใส่เอฟเฟกต์นะครับพี่น้อง อ่า เน้นคลิปที่เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นปกติเนาะพี่น้องเนาะ ให้เป็นแบบ อ่า ส่ำเรื่องจริงเลยพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็ว่าส่ำ อ่า เบิ่งคลิปผมแล้วก็ส่ำ อ่า ได้มาอยู่นำก็มีเพิ่นว่า ได้มานั่งนำนะครับ เพราะว่าบรรยากาศที่ผมถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันทุกคลิปทุกคลิปนะครับ ผมจะบ่ตัดบ่ต่อบ่แต่งนะครับ บางเทื่ออาจจะมีเสียงก๊อกๆแก๊กๆแหน่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเด้อ อยากให้คลิปเป็นธรรมชาตินะครับ ตั้มดั้มซิ่งสิบ่เฮ็ดคลิปคือผู้ ผู้อื่นนะครับ เพิ่นสิเน้นธรรมชาติ เน้น อ่า ถ่ายไปแบบบ่ตัดบ่ต่อนะครับ บ่เสริมเติมแต่งนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นี่นะครับ อะ ตอนนี้พี่น้อง ส่วนหนึ่งพี่น้องเพิ่นก็ทยอยกันกลับไปบ้าง ไป ไป ไปแหน่แล้วครับ ไปแหน่แล้ว เว้าลาว เว้าอีสานมานี่นะครับ เว้าอีสานมานี่โดนแล้ว บ่รู้ว่าพี่น้องเพิ่นฟังออกบ่น้อ ฟังบ่ออกก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ทางช่องยูทูบตั้มดั้มซิ่งนะครับ นะครับ อ่า เสียงก็จะบ่ค่อยได้ยินนะครับ หลวงตาท่านได้เว้าได้คุยนะครับ กับพี่น้องของเรานะครับ เพราะว่าเสียงฝนดังแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ